ช่วงจุดเริ่มต้นของศิลปินวันนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นของ Pale Waves นะครับก็เป็นอินดี้ป๊อปจากอังกฤษนะครับก็เป็นวงที่ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยได้พบตัวตนของตนเองแล้วนะครับถ้าเทียบบ้านเราก็คือช่วงมต้นหรือมปลายประมาณนี้นะครับซึ่งสังเกตดูดีๆเนาะถ้าเรามีเพื่อนมต้นหรือมปลายนะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ เหนียวแน่นเป็นพิเศษนะครับ ยิ่งกว่า ช่วงมหาลัยหรือว่าช่วงที่เราทำงานแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ยิ่งถ้าเกิดเราสามารถที่จะค้นพบตัวตนในช่วงเวลานั้นได้แล้วก็รวมตัวการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาได้แน่นอนมันมีความเหนียวแน่นแล้วก็มีความเป็นปึกแผ่นที่มากขึ้นนะครับมากกว่าช่วงเวลาอื่นนั่นแหละนะครับทำให้ อย่าง Pale Waves เนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ ดูในหลายๆวงนะครับทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับจะพบว่า เออมันเป็นอย่างนี้จริงๆหลายๆวงที่รวมตัวกันตั้งแต่มต้นมปลายอย่างเงี้ยนะครับจะรักกันเหนียวแน่นแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนสมาชิกน้อยมากนะครับแทบจะไม่เปลี่ยนเลยหรือบางวงก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับแต่ถ้าเกิด วงไหนที่มารวมตัวกันตอน มหาลัยหรือว่าทำงานแล้วเนี่ย ก็มีหลายวงเหมือนกันเนาะที่เหนียวแน่นแต่ว่าช่วงเวลาที่จะสามารถรวมตัวกันเป็นปึกแผ่นแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาเนี่ยมันอาจจะมีช่วงเวลาที่น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราเจอตัวตนและพบตัวตนได้เร็วแล้วรวมตัวได้เร็วด้วยอันนี้โคตรโชคดีเลยนะครับรักษาตรงนั้นไว้แล้วก็ พยายามพัฒนาต่อนะครับให้มันดียิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเจอช้าก็ไม่เป็นไรไหนๆก็เจอแล้วนะครับก็ลงมือลุยกันอย่างเต็มที่นะครับใครที่ยังไม่เจอเนาะ เวลามันอาจจะน้อยลงแต่ว่ามันยังมีเวลาอยู่แน่นอนที่จะทำให้คุณสามารถ สร้างสรรค์อะไรให้สำเร็จได้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีถ้าคุณมีความฝันด้านอื่นเวลามีอยู่แน่นอนเพียงแต่ว่า ค้นพบมันให้เจอก่อนนะครับแล้วค่อยๆสร้างมันนะครับคราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปินคนไหนก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ